นี่นะครับผมทุกคนครับอันนี้ก็จะเป็นตัวละครของเราหน้าล็อบบี้เกมนะครับโดยที่ว่าเรายังไม่เข้าไปภายในเกมเลยนะครับเราก็จะเห็นกับตัวละครของเรานะครับผมเรียกได้ว่าตัวละครแต่ละตัวเนี่ยรับรองว่าเด็ดแน่นอนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวภายในเกมนะครับผมจะเป็นยังไงเราเข้าไปดูกันภายในเกมกันดีกว่าครับไปดูกันเลย เอาละครับผมก็ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปกันนะครับยังไงผมฝากทุกคนนะครับผมมาติดตามช่องนี้ผมหน่อยนะครับผมก็ติดตามเนาะก็สำหรับช่องนี้นะครับเป็นช่องที่สองของผมเองนะครับผมก็จะเอาไว้ลงงานลงอัปเดตเกมอะไรพวกนี้นะครับยังไงก็จะทำเหมือนคอนเทนต์เหมือนกับช่องหลักผมมาแหละนะครับผมนะแต่เผื่อช่องหลักผมเนี่ยมีปัญหานะครับผมก็จะได้หันมาลงคลิปช่องนี้แทนนะครับยังไงผมฝากทุกคนนะครับผมกดติดตามผมหน่อยนะครับผมลิงก์จะอยู่ทางใต้ล่างคลิปเลยนะครับอ่าโอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูเกมกันเลยครับไปกันเลย
お前はもう死んでいる。
เอาละครับผมขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนก่อนเลยแล้วกันนะครับผมตอนนี้อยู่ผมในเกมอะไรก็ไม่รู้เช่นเคยนะครับสำหรับเกมนี้นะครับผมก็ได้ลองหาดูนะครับผมแล้วไปเจอมาก็เลยเออน่าเอามาให้ทุกคนได้เล่นกันนะครับเดี๋ยวเรากด play กันเลยครับผมอ๋อเดี๋ยวผมบอก option ก่อนแล้วกันเนาะอย่างเดิมครับผมสำหรับชื่อเกมก็ไม่รู้ครับอ่านไม่ออกแล้วก็จะมีมีอะไรบ้างนะครับผมมี play มี option มี support แล้วก็มี exit นะครับไม่มีโหลดเนาะเราก็สามารถกด play ไปได้เลยครับอ๋อนี่ไงมันมีโหลดอยู่นะครับผมโหลดสล็อตอันนี้ก็คือสามารถเล่นไปแล้วก็เซฟได้นะครับเดี๋ยวเรากด new game อันแรกเลยแล้วกันนะครับผม you the one are you sure one อ่าใช้สล็อตหนึ่งไปเลยครับก็คือเหมือนใช้สล็อตหนึ่งเราจะใช้ชื่อว่าอะไรผมจะใช้เป็นชื่อว่า เจ เจ นะครับผมเพราะว่าเป็นเป็นชื่อกางเกงโอเคครับมาเราก็อ๋อนี่ไงเราก็มาถึงตัวละครแรกกันเลยนะครับก็สามารถจะให้ทำอะไรก็ได้นะครับมีซูมมี outfit นะครับอ๋อ outfit ก็ได้นะครับแล้วก็ talk ได้นะครับ talk ก็คือพูดคุยนะครับแล้วก็อันสุดท้ายนะครับผมก็คือประโยคชวนไปจุ๊บจุ๊บจุ๊บนะครับมีให้เราเลือกหลายอย่างเลยนะครับผมนะมีหมาด้วยนะครับผมแล้วก็มีแบบว่ากินไอติมนะครับไอติมก็คือแรกเลยนะครับเราสามารถเลือกกินไอติมกันได้นะครับนี่ถือว่าเกมไวนะครับเกมไวอีกแล้วนะครับผมทุกคนก็เป็นเกมไวอุ้ยแต่ว่าเด็ดอะทุกคนตัวละครเกมนี้น่ารักจัดเฮ้ยทุกคนตัวละครเกมนี้โคตรน่ารักเลยทุกคนมีเม็ดนะครับก็คือเร็วนะครับประมาณนี้เลยนะก็มีเร็วด้วยนะครับผมนะ fast โอ้โหมี fast เลยนะครับ fast ก็มีอุ้ยตัวละครเกมนี้โคตรน่ารักเลยทุกคนโอ้เด็ดเด็ดเด็ดตัวละครเกมนี้แล้วก็มีเรียบร้อยครับนี่อันนี้ก็คือเรียบร้อยชึบโอเคก็มีเรียบร้อยนะครับขั้นตอนสุดท้าย โอเคครับผมเรียบร้อยแล้วนะ มาโอเคครับผมเดี๋ยวเราลองไปดูกันอย่างอื่นอีกนะครับผมว่ามันน่าจะมีตัวละครอื่นอีกนะครับ ตัวละครอื่นเลือกได้ไหมเอ่ย Throne Room นั่นหรือเราต้องหา อ๋อ นี่ไงเราสามารถเลือกตัวละครได้ด้วยนะครับ เห็นไหม ตัวละครก็โอ้โหเลือกได้ด้วยนะครับ outfit อันนี้ก็พูดคุยไปก่อนนะครับผมเห็นไหมซึ่งเกมมันคืออะไรผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับผมแต่ว่าเราสามารถทำแบบเมื่อกี้ได้นะ แต่ตัวละครเรียกได้ว่า แต่ละตัวนี่คือแบบเด็ดดวงทั้งนั้นเลยนะครับเอาโอเคแล้วกันนะครับผมก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเกมนี้ก็ถ้าใครนะครับผมอยากจะดาวน์โหลดเกมนี้ไปเล่นนะครับผมก็จะมีวิธีการดาวน์โหลดให้ทางใต้ล่างคลิปนะครับแต่ถ้าใครดาวน์โหลดไปแล้วก็สามารถดาวน์โหลดไปเล่นกันได้เลยนะครับผมลิงก์ก็อยู่ทางใต้ล่างคลิปนะครับโอเคแล้วกันถ้าใครชอบเกมแนวนี้นะครับผมก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์แล้วก็กด subscribe นะครับผมหรือว่ากดติดตามเนาะสำหรับใครที่อยากพูดคุยนะครับผมทางคอมเมนต์ได้เลยนะครับหรือว่าอยากขอเกมมาทางคอมเมนต์ได้เลยเนาะโอเคแล้วกันสำหรับวันนี้คงไม่มีอะไรมากไปกว่านี้แล้วนะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ